ภาคพยากรณ์ต่อเนื่องนะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เพราะว่ามีหลายท่านที่สอบถามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีเองนะครับ หรือแม้กระทั่งการช่องทางการติดต่อในโลกโซเชียลต่างๆ ส่วนตัวนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าสนใจเห็นอาจารย์แนะนำให้หลายท่านไปเรียนในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ ก็ในส่วนของทางสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ นำโดยท่านอาจารย์ศิวนาถอรุชุพันธ์ นายกสมาคมที่เห็นในภาพครับ ทางสมาคมเนี่ยก็จะมีสองส่วนหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสอนนะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรปกติเนี่ยก็จะสามเดือนเปิดสอนครั้งหนึ่ง ก็มีหลากหลายสาขานะครับ ให้เลือกเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงไทยดวงจีน โหราศาสตร์ต่างประเทศ เทคนิคการพยากรณ์ภาคภาษาอังกฤษรองรับกับ เอ อี ซี นะไพ่ต่างๆไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะครับ ในส่วนของพิธีกรรม ในส่วนของเลขเจ็ดตัว ในส่วนของโหราศาสตร์ไทยนะอันนี้ใครสนใจก็มีเปิด แต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นหลักสูตรปกติเนี่ยจะเปิดสามเดือนครั้ง และคอร์สใหม่เนี่ยก็จะเริ่มต้นอรอบใหม่นี่จะเป็นในเดือน กันยายนนะครับแต่ถ้าใคร มีช่วงเวลาที่ว่างไม่ตรงกับช่วงเวลาที่เปิดเรียน อยากจะศึกษาเป็นหลักสูตรระยะสั้น ทางสมาคมก็มีรองรับเช่นเดียวกันนะ เกือบทุกสาขาวิชาเลย หรือแม้กระทั่งบอกอไม่ชอบที่จะเรียน หรือไม่แน่ใจว่าจะเรียนได้ไหม เพียงแต่ว่าอยากจะไปดูดวงตรวจชะตานะกับสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ ทางสมาคมเองนะครับ ก็มีการเปิดสำนักงานอยู่สามแห่ง สำนักงานใหญ่ที่ซอยวัดส้มเกลี้ยง ใกล้ๆกับกันตนาบางใหญ่นี่เลยครับ สาขาที่สองคือที่ห้างดีโอสยามพลาซ่าใกล้ๆกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยที่สะพานพุทธใกล้ๆกับพาหุรัตน์นะที่ชั้นสาม แล้วก็อีกหนึ่งแห่งคือสำนักงานที่สาขาบางลำพู อันนี้อยู่ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ สามแห่งนี้ ทางสมาคมได้คัดเลือกนักพยากรณ์ที่มีคุณภาพทั้งในส่วนของงานวิชาการ ตลอดจนในเรื่องของจริยธรรม ในการพยากรณ์ ไม่เอาเปรียบลูกค้านะไม่จำเป็นแนะนำให้ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับก็จะบอกกล่าว ให้คำปรึกษาในแง่ของดวงชะตาอย่างมีคุณธรรมนะครับก็อันนี้คือสามแห่งที่เปิดรับในส่วนของงานพยากรณ์ฉะนั้นไม่ว่าใครสนใจอยากจะเรียนหลักสูตรปกติหลักสูตรระยะสั้นหรือแม้กระทั่งการคำพยากรณ์ดวงชะตาก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสองหมายเลขศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้าและศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สอง เก้า เก้านะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลฝากจากทาง สมาคมนะแล้วก็เป็นการตอบคำถามสำหรับใครหลายๆคนที่มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นการตรวจชะตาหรือแม้กระทั่งศึกษาเพื่อประความรู้ครับ